สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยายไหมว่าแซ่บเด้อจ้า มื้อนี้จะพากินหนึ่งไก่ค่ะ
ผม
<laughs> เอา
ผมเชฟแพ็คว่าแซ่บแซ่บนะครับผมแซ่บกระดอกกระเดือแซ่บอีดีอีหลอแซ่บแผแว่พะวอนอนกะแซ่บนั่งกะแซ่บ่
ยายไหมกะว่าแซ บจ้ะ
ฮะพี่น้อง
มามื้อนี้
มื้อนี้ได้เมนูหนึ่งไก่นะครับ เป็นชิ้นส่วนของน่องติดสะโพกเลยพี่น้องน่องติดสะโพกมื้อนี้ตอนใหญ่ๆพี่น้องเมื่อกี้หนึ่งไก่สมุนไพรพี่น้อง
ยายหนึ่งขายชั้นละสามสิบบาท
ขายของพร้อม
ยายไหมว่าแซ่บนะคะเด้อ
นะครับเอาบ่เว้าหลายใหญ่ห่างใหญ่ลุย
มายายไหมจะพากินน้องไก่สามสิบอร่อยได้นะจ๊ะดูนะคะ
ให้ยายไหมประเดิมเลยพี่น้อง
มายายไหมว่าแซ่บ
ยายไหมประเดิมก่อนพี่น้อง
แซ่บ
นี่น่องใหญ่ๆพี่น้องบ่ต้องเว้าให้เสียเวลาพี่น้องลุยเลย
อืมเดี๋ยวมันก็ขอบ
เป็นเมนูที่เปื้อนแน่เลยพี่น้องน้ำเสียงรถสิ่งก็มีพี่น้อง <laughs> น้ำลาเลย
ยายไหมว่าแซ่บอยู่
อืม
แซ่บไปลืมบอกแซ่บอีหลีอีหรอ มึง
เป็นเมนูที่เปื้อนนะครับมือมามา กระดาษทิชชู่เพราะว่าเมนูนี่ใส่มือกินมือนี่ขอเป็นข้าวสวยเลยพี่น้องขอเป็นข้าวเจ้าเด้อข้าวเหนียวบ่มีอื้อหือนะกรอบแกงเปื้อนคือเสร็จดูเนี่ย โอ้ยายไหมบ่เว้าเลยมื้อนี้ แซ่บหลายจนลืมเว้าพี่น้อง
อืม นี่ค่ะ ผักซี่กินกับ นึ่งไก่ก็อร่อยนะเนี่ย อืม
ยืมคำแจ็คแบ็คโพเลยเอาตรงมาแซ่บ
แซ่บ อืม
ครับ อย่างนี้ อื้อหือ อื้อหือ
กับ
แซ่บหลายพี่น้อง
ยายบ่ทันกินข้าวเลย
อื้อหือ หนึ่งเปื่อยๆพี่น้อง หนึ่งเปื่อยๆ
อืม
คลิปนี้ได้ไหมแซ่บหลายบ่บอกเลยพี่น้อง
อืมครับ
บ่ว่างฟ้าว่างฝนกินอย่างเดียว อืม เออกินบ่ปาก
อืม
เออกินเงียบกินเงียบ ทำยังไงครับเพื่อแฟนคลับ สองแม่ลูกว่าแซ่บลุย หนึ่งนั้นด่น มันเข่าเครื่อง วิธีการหนึ่งครับพี่น้อง น่องไก่แบบนี้มาก ล้างทำความสะอาด นะครับ มันเป็นน่องที่สองแล้วเด้
อืม
นี่ น่องที่สองแล้ว ล้างทำความสะอาดแล้ว ตำเครื่องพี่น้อง ตะไคร้ พริกสดพริกแห้งก็ได้เด้อพริกสดพริกแห้ง หอมแดงกระเทียม ตำมือเข้ากัน
อ๋ออยู่อยู่เลยอ่ะเหี่ยวไหม
ใส่ตะจงตะเจียวหลายๆพี่น้องแซ่บ
อืม ยายโง่มากินข้าวบ้าง นี่ข้าวเดี๋ยวมา
อือหือ
อืม มันฟินเลย แซ่บบ่เชฟแพ็ค
แซ่บ
อืม ย่ามาก็แซ่บ
เอา ง่ายไหม
ลบตั้งนังบ่
หอดวังโยวังยอนเด้หอดวังโยวังยอน
ยายหมายก็ขอฝากขอกดไลค์กด
แชร์
กดแชร์กดตะไคร้ให้ยายหมายกดกระดิ่งให้ยายนำเด้อหากยายหมายว่าแซ่บ
เออ
ขอเพียงแค่นี้ละจ้า
ไปก่อนแล้ว
บายบาย
สำหรับคลิปมือนะครับหนึ่งไก่ส่งเครื่องนะครับผมถ้าถูกใจกดไลค์กดแชร์กด subscribe ได้พี่น้อง คลิปช่องหน่อยๆนะครับผมช่องเชฟแพ็คว่าแซ่บนี่ครับ ถึงล้านเอ้ยถึงพัน sub แล้วพี่น้อง <laughs> ล้าน sub แล้วเอา ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผมกดติดตามแล้วกดสั่นกระดิ่งน้ำเด้อพี่น้องเด้อฝากไว้เพียงเท่านี้ครับโดยคำว่าแซ่
แซ่
บ
บ